สวัสดีครับวันนี้พวกผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Popol และ Kupa นะครับในตำแหน่งของเลนทองนั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Popol ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Popol นะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Popol ได้มากกว่านี้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทาง Popol ได้นะครับผมตัวละครตัวแรกนะครับผมนั่นก็คือมาชานะก็เพราะว่ามาชามี ultimate ที่ล้างซีซีนะครับก็สามารถที่จะโดดเข้ามาล้วง Popol ได้เลยนะครับผมและตัวละครต่อมานะครับผมนั่นก็คือลาเซลอตนั่นเองนะครับผมเพราะว่าลาเซลอตเนี่ยมี movement ที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มี skill 2ในการไว้หลบ skill ของ Popol ได้นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Popol ได้นะครับผมและต่อมานั่นก็คือไอเทมที่สามารถป้องกัน Popol ได้นะครับผมไอเทมชิ้นแรกนะครับผมนั่นก็คือชุดเกราะใบมีดวายุพิภพสะเก็ดดาวมฤตยูก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Popol ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Popol นะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับแล้วตอนนี้มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวละคร Popol เนี่ยเป็น MM ที่ดูแลตัวเองได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ
Till the enemy reaches the battle.
แต่ต้องบอกว่าถ้าเจอโถมก็ไม่ไหวนะครับ อย่างน้อยเราก็มี skill ในการเอาตัวรอดนะครับ ก็คือ skill 2นะ แล้วก็มี skill trap นะครับในการเปิดป่านะ
ぶん殴ってくれクバ。
ถ้าเราวางดักดีๆเงี้ยเราก็จะเห็นศัตรูนะครับว่าศัตรูเขาดักพุ่มไหนกันอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สร้างความปวดให้กับศัตรูได้นะ
まだ遊び足りてないんだよ。
แต่ตอนนี้เราเจอเป็นฮานาบินะครับ ส่วน spell ของฮานาบิก็เป็นโล่เกาะธรรมดานะ เพราะว่าส่วนใหญ่ฮานาบิก็ใช้ spell นี้กันนะครับผม
絶対に奴らをびっくりさせるんだな、クバ。
และแองเจล่าเข้ามา
用心棒クバ。
ก็กลายเป็น support ยีนกับ MM ทั้งคู่นะครับ
ボボル最高の、そして唯一の友達。
โอเคครับ นาน่าเขาสั่งโจมตีนะ
いけ。
ต้นเกมเรายังเบาอยู่นะครับ เราก็ไม่ต้องรีบนะ เน้นฟาร์มก่อนนะครับ
正直に言うとバカ4人も連れて勝つなんて楽な話ではないぞ。
แล้วบาลาดมา
力を貸して。
โอเคครับ เดี๋ยวเราเรียกคูป้าก่อนนะ
本当に面白くない奴らだな。
เดี๋ยววางแท็บไปก่อนครับ ถ้าศัตรูไม่เหยียบเนี้ยเราก็เห็นตลอดนะ
いけクバ、痛めつけてやれ。力を貸して。用心棒クバ。
เราได้เจาะเล็กแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นรองเท้านะ
困ったな。もうお前たちにどんないたずらをすればいいか考え出せないよ。
ต้องบอกว่าจังหวะนี้เราเอาเต่าค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า support อยู่กับเราด้วยนะ เดี๋ยว support กลับบ้านนะ ไปครับกัด
ポーボルの邪魔をしないでって言ったのに。
เขาไม่มีเกาะนะ สวยครับ
巻いてくれ。力を貸して、用心棒クマ。
น่าจะมีคนขึ้นมานะเดี๋ยวเราต้องรีบเคลียร์ครับ วางแถบไว้ก่อนนะ อย่างน้อยก็ติดแถบเราก่อนนะครับ
困ったな。もうお前たちにどんないたずらをすればいいか考え出せないよ。
แต่ว่าในช่วงต้นเกมนี่ใช้มานาค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้ต้องระวังหยินด้วยนะครับเพราะว่าถ้าพี่แกขึ้นมานี่คือเรียบร้อยครับ แทบจะล็อกเราได้เลยนะเพราะว่าเป็นหยิน EXP นะครับแล้วก็เอาสาบเป็นหินมาด้วยนะ
バカ4人を連れて勝つなんて楽な話ではないぞ。
แล้วเราไม่ได้เอาล้างมานะครับ แต่บาลาดจะอ้อมอ่ะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับเพราะว่าตานี้คือศัตรูไม่มีตัวล้วงเราเลยนะ
奴らをぶん殴ってくれ、クマ。
อันนี้คือข้อดีนะครับมีแค่หยินนะแล้วก็หยินต้นเกมอยู่ EXP อยู่แล้วนะครับไม่ได้ขึ้นมานะ เอาแล้วโดนนะอย่างเงี้ย
ポーボルの邪魔をしないでって言ったのに。
สวยครับ วางแถบไว้ครับ วางดัก แล้วติดเจ็ตจัดครับเราได้นะ
力を貸して、用心棒クマ。
ต้องบอกว่าศัตรูนี่เสีย skill สำคัญไปหมดแล้วนะครับ แล้วเมื่อกี้แองเจล่าก็จ่าย spell จู่โจมไปด้วยนะแถมตุยด้วยนะ
本当に面白くない奴らだな。
บอกเลยว่าคุ้มจัดครับช็อตนี้ แล้วผมก็จะไม่ลืมในการวางแถบไว้นะเพราะว่าเราจะไว้เช็คนะครับ เพราะว่าย่านี้ค่อนข้างสำคัญ โอเคครับแล้วบาลาดขึ้นมานะ
何がおかしい。この僕はノスガルで一番勇敢な男の子だぞ。
เราได้ปูนะเมื่อกี้ และฮานาบิปาอันติมาติดกันรัวๆครับ และเลนล่าโดนกดหนักจัดครับ
ポーボルの邪魔をしないでって言ったのに。
ต้องบอกฮานาบิแหลมนะครับช็อตนี้
邪魔だよ、クマのバカ。
เดี๋ยวเราไปเต่านะ หยินเขาอยู่ล่างนะครับก็ไม่ต้องกลัวหยินนะ
絶対に奴らをびっくりさせるんだな、クマ。
บาลาดมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ ได้หมดนะเนี่ย สวยครับ เดี๋ยวเราขึ้นบนก่อนนะแล้วก็ค่อยกลับบ้านนะครับ เลนล่างเราแตกแล้วด้วยนะ
まだ遊び足りてないんだよ。
การเล่นโปโป้นะครับอย่าลืมที่จะวางแถบไว้นะเพราะว่าแถบเนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญกับตัวโปโป้มากนะครับ
動くな。僕の矛はもうお前を狙ってるんだぜ。
ศัตรูจะมาดักป่าเงี้ยเรียบร้อยครับข้างบนนะเหยียบแถบเราแล้วนะครับเราก็รู้นะว่าศัตรูเขาเข้าเลนแล้วนะ
An enemy has been slain. Well played. 困ったな。もうお前たちにどんないたずらをすればいいか考え出せないよ。
ต้องบอกว่าถ้าเรากดดันศัตรูได้นี่ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าเกมมันจะไหลนะครับ แต่ถ้าโดนเขากดเนี่ยอันนี้คือลำบากเลยนะต้องตั้งเกมกันใหม่นะครับ
本当に面白くないやつらだな。
และบาลาดน่าจะขึ้นมานะ ตรงนี้โอเคครับบาลาดมาแล้วนะ บาลาดอันติเรียบร้อยครับ เดี๋ยววางแถบดักไว้ก่อนครับ กัด อีกทีนึงบาลาดตุย เอาต่อได้นะโอ้โหแล้วหยินมาอีก เรียบร้อยนึกว่าเขาจะใช้ก่อนนะครับ ต้องบอกนึกว่าเมื่อกี้หยินเขาจะรีบคอมโบเลยนะแต่หยินคนนี้เขารอจังหวะนะครับ จังหวะเขาหน้าขึ้นมาอยู่แล้วเพราะว่าป้อมล่างเขาทำไว้เรียบร้อยแล้วนะก็สามารถไล่แก๊งได้นะอ้าวและโดนอย่างนี้ครับเรียบร้อยครับโดนแถบแล้วนะ
用心棒クマ。
บอกเลยถ้าเหยียบแถบเรานี่โดนกัดแน่นอนครับ
クバはボボル最高の、そして唯一の友達。
และบาลาดกับเอเตสอยู่ล่างครับมีมาช่าอยู่ด้วยนะ รอดหรือเปล่าเพื่อน ไม่รอด
力を貸して用心棒クマ。
ฮานาบิเขาน่ายังมีโล่ขาวนะ เดี๋ยวถอยมาก่อนนะครับให้คูป้าฮิวนะ เลนกลางมากันด้วยเพื่อน
正直に言うとバカ4人も連れてかすなんて
เดี๋ยวแตกนะ ต้องบอกว่าเลนสำคัญนะครับอย่าให้แตกนะเลนกลางถ้าเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวเราซื้อโล่เขาก่อนดีกว่านะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวฮานาบิเล่นได้นะครับ
邪魔をしないでって言ってるのに。力を貸して用心棒クマ。
โอเคเขาใช้โล่แล้วนะ เพื่อนบวกกันอยู่เดี๋ยวเรารอไปนะ สวยครับ และหยินมาไงเพื่อนได้ปะ
この僕はノスガルで一番
โอ้โหหยินโดนซีซีเน้นๆครับผมไม่ได้ ulti นะเมื่อกี้กำลังจะ ulti แล้วนะครับ แต่มาทิตพี่แกนี่คือซีซีขัดเลยนะ แล้วจังหวะนี้หลอดจะเกิดเพื่อน
Ult is not ready.
บาลาซ้ายมือนะ
Destroy the turret.
เดี๋ยวเราหามุมยืนดีๆก่อนนะครับ และหยินไม่อยู่แล้วด้วยนะเราก็เดินชิวเลยนะครับ
Ult is not ready.
ถ้าหยินอยู่นี่เราอาจจะต้องยืน safe นิดนึงนะ เดี๋ยวแล้วเราได้วายุพิภพแล้วนะ ตัวช่วยชั้นดีครับ
動くな。僕の矛は
แล้วเขาสิงไปแล้วนะอันนี้คือ LJ เสีย ulti นะครับ เอาแล้วลงมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับโดนกัด1 step
って言ったのに。
เดี๋ยวเอาหลังต่อนะ สวยครับ มีไซคอบอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง น่าจะไม่ใช่ปัญหานะไซคอบน่าจะกลับนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเปิดหลอดเลยนะ เดี๋ยววางแถบเช็คหน่อยแล้วกัน เผื่อนะครับเผื่อ
An ally has slain Lord. Our turret has been destroyed.
ไซคอบเขาเปลี่ยนไปทำเลนบนแทนนะ ตอนนี้ไซคอบแยกดันจัดครับ ป้อมน่าจะไม่ระเบิดนะเดี๋ยวเราไปแก๊งไซคอบดีกว่านะ เพราะว่ายัง10 นาทีอยู่ด้วยนะครับ ไปครับ
ポボルの邪魔をしないでって言ったのに。
You have slain an enemy. Our turret has been destroyed.
แล้วบาลาดอยู่บัฟม่วงนะ
4人も連れて勝つなんて楽な話ではないぞ。
โอเคบาลาดอันตีแล้วนะ เราคอยยิงไปครับ
奴らをぶん殴ってくれ、クマ。
แล้วบาลาดเกือบตุยไง เดี๋ยวตีป้อมก่อน เรียกคูป้าครับ แล้วเมื่อกี้บาลาดโลจัดนะ เราตีป้อมค่อนข้างเร็วนะสำหรับโปโป้นะครับ เอาแล้วมาอย่างนี้ครับไซคอบลึกหรือเปล่า ลึกไปครับ เราตีฟรีนะ GG ครับ
Victory!
ตอนนี้ฆ่าไป 8 นะครับ ตาย 1 แล้วก็ assist 11 นะ ตัวละครโปโป้นะครับผมก็มองว่าเป็น MM ที่ดีนะ แต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่นะครับ ก็คือไม่มี skill movement นะทำให้จะเดินไป gank กับใคร หรือว่าจะเดินไปไหนมาไหนเนี่ยค่อนข้างช้านะสำหรับตัวละครโปโป้นะครับตอนนี้ทำ damage ไป 42,000นะครับ แล้วก็ตีป้อมไป 16,000นะครับ แทงไป 27,000นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.